วันนี้จะไปกี่ตัว
พ่อ ไม่มีถังขยะ
ซื้อ สอนรถใหญ่ปะ จับไว้เนี่ย คนก่อน เจสสิก้า ว้าว
ไม่ไม่ไม่ที่นั่นที่นี่
โอ้
อุ้ยใหญ่มาก ตัวอะไรวะเนี่ย
เออ <laughs> ทำไมได้แต่ปลาบึก
เกี๊ยวหวาย
ปลาอะไรเนี่ย
เล่นละไอ้หน้าเหมือนชีวิตละ
โอเค ค่ะเขาได้เอาปลาไม่เอาช่าง อุ้ยของเสียใหญ่กว่าว่ะของเทียบไซส์ดิ
เทียบใส อะไรก็เทียบสายหมดแหละอะไรด้ามจะพร้อมกันก็เทียบไป
อืมไซส์เท่ากัน
ฮัลโหลแน่ กินไม่กินหมา
ไซส์เท่ากันแหละ
ห่างไว้สิปลาตัวเดียวกันไหม น้อยใหญ่
เท่ากันเปล่า
เสีย ตั๊กแตน
ทำดีๆนะเสีย
เสียผ่านโน้น
จับห่างมา อ่ะ
คนหนึ่งเล่น
เอออีกคนหนึ่งเล่นถูก <laughs> อ่าตาใครเนี่ยตาโน้น อืม
เฮ้ยอะไรของมึงพี่ สัญญาณไม่ตัด อะไรนะ
อืมตาเสียแล้ว
อยู่เอาไม่อยู่ก็หยุดหยุด
เฮ้ยชนพ่อ ไอ้น้าตา เฮ้ยไอ้ ตัวเดิมเปล่าวะ
ไปต่อ
เมื่อกี้ตาย
เดี๋ยวระวังคันนั้นด้วยระวัง
ไอ้น้องมันเป็นคนตักขึ้นมา
มึงไม่ ถอยไปดิไปเดินเขาก็เดินหน้าเราไว้แล้วเออ ไอ้ ก็เดินหน้าให้สายมันยอนน่ะ หมุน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 
ได้แล้วเขาได้แล้วเขาก็ได้แล้ว
หมุนด้วยดิ
ตัวใหญ่ปะ ไซส์เดิม อย่าให้พ่อทำทำเป็นเปล่า ทำไงจับอ้าปากไง ลอง
ไม่มันหล่นตะเกีย
ที่ไง
ต่อไปตาเซียน
โอ้คันเบ็ดเขาหายไปแล้ว
คันไปของมาเอาโอ๊ยไม่ทำ
อันนี้ที่เก็บ อันนี้ที่
เมื่อกี้ก็ดีเลย ไม่ไหวหรอก
ผิวเปียก
โม หนักหนักคันหรือเปล่า หนักปก
ใหญ่อยู่ นี่แหละสายมาตรฐาน
ก็ใส่เท่า
มันน้ำดิ
อืม โอ้โห อ๋อแม่เพิ่งรู้ว่ามีเสียงด้วยอ่ะ
พูดน้ำแบบ พูดน้ำอะไรแปลกๆ
ไหน
อะไรเนี่ย วันนี้จะกินข้าวกับปลาแส
เดี๋ยวป่า
ยกขึ้นดูเบา
แจ๋ว
นี่ตัวเล็กเนี่ยกลับบ้านได้เนี่ยปล่อยได้
กินทำไม ไอ้สองเชียร์ดิเชียร์
เป็นไปได้
โอกาสไปได้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ใหญ่ที่สุดเลย เออใหญ่จริงเซียน ใหญ่จริง
ใหญ่เข้าที่แกนเพาะเลย หวาย
เฮ้ยทำไมขี้มันหายไปอะ โดนกัดอะ
โดนกัดแน่เลย
ขนมให้เป็นเย่คนเดียวเลย
มันโดน
ไอ้เด้อ
จับดีๆ ไอ้ช่างจับสินั่งดีๆ นั่งก็ได้ มองกล้องหนึ่งสอง หนึ่งสองไอ้สองมองให้เห็นหน้าโน้ตหน้าขึ้นมาหน่อย
เด็ดเด็ดเด็ด
โน้ตหน้าขึ้นมาทำอะไรดีเซียน เรียบร้อยเก่งที่สุดโยนได้
เจ็บไหมอุ้ย เได้
เบาเบานะ
ทำอะไรเราได้อะ
ขี้มันหายไป
เจ็ดโดนห้องยัด มีน
นะ ไม่ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่ว่า
โอ้ยเฮลิคอปเตอร์
มันแรง
เนี่ย ไอ้รถเอาขึ้นไปบนฟังนะ ใหญ่ใช้ได้
ใช้ได้ไหม
ไม่เห็นเลย นึกว่าเฮลิคอปเตอร์
เออแม่ก็เพิ่งรู้มันร้องได้
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาที่บ่อตกปลาชมวิวอยู่ที่อำเภอปากท่อนะคะ แล้วก็ค่าคันเบ็ดคันละห้าสิบบาทค่ะ แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้เอาปลากลับบ้านนะคะ เพราะว่า แว้นมากันคนละคันค่ะ แล้วงวดหน้าค่อยมากันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ